สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้นะครับ รถเก๋งพันแกร่งพันอึด ของยุคนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้ปี 2008 สภาพสวยงามเดิมบางโรงงานนะครับ รถมือแรกป้ายแดงนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่าครับ คันนี้ผ่อนได้ครับ ชิวๆเลยครับ เดือนละประมาณ 4,000 สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ใครจะซื้อสดก็ได้นะครับ ไปขอราคาส่วนลดกันได้เลยครับ 185,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าสมบูรณ์และพร้อมมากๆ หายากครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ครบเครื่องคุ้มแน่นอนนะครับ ในราคาที่ผ่อนได้ด้วยสำหรับใครที่เครดิตดีนะครับ จะวางดาวหรือจะผ่อนเลยก็ได้นะครับ ชิวๆครับ เอารถไปใช้งาน เน้นเพื่อความสะดวกสบายครับ ผ่อนเท่าไหร่ไม่ต้องไปคิดครับ ตีไปวันละ100กว่าบาทเองครับ ลองชมดูนะครับ สภาพแบบนี้ท่านสนใจและนำไปใช้ได้หรือไม่ โดยปกติแล้วตัวนี้ก็อึดทนถึกอยู่แล้วนะครับ แต่สภาพตัวนี้ถือว่าต้องยอมรับนะครับว่างามตามากๆนะครับ ประวัติดีนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ 1 เดือน ลองสนใจ ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะครับ ห้ามช้าห้ามพลาดนะครับ ใครหารถใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ อึดทนถึกประหยัดดูแลง่าย ซ่อมที่ไหนก็ได้ครับ Toyota Corolla Altis เป็นรถยอดนิยมครับ เป็นรถใช้งาน แต่ตัวนี้สวยแล้วก็ดูหรูครับ ภายในยังสะอาดสวยงาม หน้าหลังเดิมหมดนะครับ ประวัติดี ลองชมอ่านรายละเอียดได้นะครับ ไปทดลองขับทดสอบได้นะครับ ที่ถนนกัลปพฤกษ์นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มครับ ผมดูรถมาเยอะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยแล้วราคาไม่แพงครับ เรียกว่าน่าจับต้องครับ ถ้าใครหารถใช้งานตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะที่นำเสนอเลยครับ ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามเลยนะครับ สนใจจริงรีบโทรนะครับ ผมว่าจะอยู่ไม่นานนะครับ มันสมบูรณ์มากๆเลย สวยด้วยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนหารถประหยัดอึดทนถึกไว้ใช้งานนะครับ และสำหรับแนวทางในการแปลงร่างนะครับ ก็แค่เปลี่ยนกันชนหน้ากันชนท้ายไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ก็จะได้ทรงที่เป็นปี 11 12 นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็จะได้ทรงสวยๆแบบนี้เลย